สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวิชาวิทยาศาสตร์เข้ม เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การลำเลียงธาตุอาหารของพืชนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ จากภาพนักเรียนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับพืชเหล่านี้คะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า พืชเหล่านี้ใบมีสีเหลืองใช่ไหมคะ เริ่มจากปลายใบ ลามไปยังแผ่นใบ จากนั้นใบก็จะเปลี่ยนสีจากสีเขียวไปเป็นสีน้ำตาล และก็จะเหี่ยว ซึ่งเกิดจากการขาดธาตุไนโตรเจน ซึ่งเป็นธาตุอาหารที่สำคัญของพืช ซึ่งในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของธาตุอาหารที่สำคัญของพืชนั่นเองค่ะ
เนื่องจากพืชต้องการธาตุอาหารในการเจริญเติบโตและการดำรงชีวิต เพราะธาตุอาหารเหล่านี้เป็นองค์ประกอบของโครงสร้างต่างๆของพืช และยังเป็นส่วนประกอบของสารที่ทำหน้าที่ในกระบวนการสำคัญ เช่น การสังเคราะห์ด้วยแสง การหายใจ ในดินมีธาตุอาหารหลายชนิดที่จำเป็นต่อพืช แต่ดินในแต่ละพื้นที่อาจมีชนิดและปริมาณของธาตุอาหารแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับชนิดของอินทรียวัตถุและอนินทรียวัตถุที่เป็นส่วนประกอบของดิน
คำถามท้าให้คิดค่ะ ให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะธาตุอาหารของพืชสองชนิด พร้อมทั้งบอกความสำคัญค่ะ
อาหารที่นักเรียนรู้จักมาสักสองธาตุอาหาร พร้อมทั้งบอกความสำคัญซิว่าธาตุอาหารนั้นมีความสำคัญต่อพืชอย่างไร นักเรียนรู้จักธาตุอาหารอะไรกันบ้างครับ ครูคิดว่านักเรียนน่าจะตอบกันหลากหลายแน่ๆเลย แต่ส่วนใหญ่นักเรียนน่าจะตอบธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส และธาตุโพแทสเซียมใช่ไหมครับ ส่วนความสำคัญนั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ จากที่เราพูดกันก่อนหน้านี้นะครับว่าพืชต้องการธาตุอาหาร เพื่อให้กระบวนการต่างๆของพืชเป็นไปอย่างปกติ เช่น กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง กระบวนการหายใจ ธาตุอาหารของพืชเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยตรง ถ้าขาดพืชจะแสดงอาการผิดปกติออกมา ต้องแก้ไขโดยการให้ธาตุอาหารที่ขาด โดยไม่สามารถให้ธาตุอาหารอื่นทดแทนได้ ธาตุอาหารที่พืชขาดไม่ได้มี สิบเจ็ด ธาตุ ซึ่งพืชได้รับจากน้ำและอากาศ สาม ธาตุ คือคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน และพืชได้รับจากดิน สิบสี่ ธาตุ ได้แก่ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน เหล็ก แมงกานีส สังกะสี ทองแดง โบรอน โมลิบดีนัม คลอรีน และนิกเกิล ซึ่งรากพืชจะดูดธาตุอาหารเหล่านี้ไปใช้ได้หลายรูปแบบ โดยธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ที่ครูยกตัวอย่างนั้น ก็เป็น สาม ใน สิบเจ็ด ธาตุอาหารที่พืชขาดไม่ได้เช่นเดียวกัน ธาตุอาหารแต่ละชนิดนะครับ จะมีความสำคัญแตกต่างกัน ถ้าพืชขาดจะแสดงอาการผิดปกติแตกต่างกันด้วย เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปดูทีละธาตุอาหารกันเลยนะคะ ว่าถ้าพืชขาดแล้วเนี่ยจะมีผลหรือมีอาการผิดปกติอย่างไรบ้าง ธาตุแรกก็คือธาตุไนโตรเจนนะคะ ตัวย่อเราใช้ตัว N ใหญ่นะคะ ธาตุนี้นะคะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงและการเจริญเติบโตของใบ อีกทั้งยังเป็นองค์ประกอบของเซลล์ค่ะ ถ้าพืชขาดธาตุไนโตรเจนนะคะ พืชจะมีอาการใบเหลืองจากล่างขึ้นบน แล้วก็เหี่ยว ร่วง ลำต้นแคระแกร็น แล้วก็ให้ผลผลิตต่ำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างพืชที่ขาดไนโตรเจนนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ใบเหลืองเห็นไหมคะนักเรียน ธาตุต่อมาคือธาตุฟอสฟอรัสนะคะ ธาตุนี้นะคะจะเป็นองค์ประกอบภายในเซลล์พืช เช่น ในสารพันธุกรรม เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ ทำหน้าที่ในการควบคุมการออกดอก การติดผล การสร้างเมล็ด และเร่งการเจริญเติบโตของราก ถ้าพืชขาดธาตุฟอสฟอรัส ใบแก่จะเปลี่ยนจากสีเขียว แล้วกลายเป็นสีม่วง จนในที่สุดก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล หลุดร่วง รูปร่างของใบผิดปกติ มีจุดที่ใบ และออกดอกช้าค่ะ ตัวอย่างของพืชที่ขาดฟอสฟอรัสค่ะ ธาตุต่อมาคือธาตุโพแทสเซียม ตัวย่อ เค จะทำหน้าที่ในการควบคุมการลำเลียงน้ำตาลของพืช ควบคุมการเปิดและปิดของปากใบ ถ้าพืชขาดธาตุโพแทสเซียม พืชจะมีอาการมีจุดเล็กๆ สีขาวหรือสีเหลือง จากปลายใบเข้าหากลางใบ ลำต้นอ่อนแอและล้มง่าย ดังภาพนี้เลยนะคะ ธาตุต่อมาค่ะ คือธาตุแคลเซียม หรือตัวย่อ C ใหญ่ A เล็ก ทำหน้าที่เป็นองค์ประกอบของผนังเซลล์ รักษาสภาพของเซลล์ ให้พืชทนทานต่อโรค นอกจากนี้ยังช่วยสร้างเมล็ด และการงอกของเมล็ดค่ะ ถ้าพืชขาดธาตุแคลเซียม พืชจะมีอาการแตกใบอ่อนช้า ยอดอ่อน และดอกจะหงิกงอ ลีบ เล็ก ใบม้วนงอ แล้วก็ขอบใบก็จะแห้งค่ะ ธาตุต่อมา ธาตุแมกนีเซียม ตัวย่อ M ใหญ่ G เล็ก ธาตุแมกนีเซียมจะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ ช่วยในการสังเคราะห์โปรตีน ช่วยในการงอกของเมล็ด ถ้าขาดใบแก่จะมีสีเหลืองซีด มีจุดขาวกระจายตามแผ่นใบค่ะ ตัวอย่างของพืชที่ขาดแมกนีเซียมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอนี้พร้อมกันนะคะ
จากการเรียนรู้เกี่ยวกับธาตุอาหารเมื่อกี้นะครับ เราจะเห็นว่าธาตุอาหารของพืชแต่ละชนิดมีความสำคัญแตกต่างกัน แล้วถ้าเกิดพืชขาดธาตุอาหารนั้นๆ จะแสดงอาการผิดปกติออกมา แล้วเราจะมีวิธีแก้ปัญหาในการขาดธาตุอาหารของพืชได้อย่างไรครับ ก็ไม่ยากนะครับ การแก้ปัญหาพืชขาดธาตุอาหาร มีวิธีการหลักๆ ดังนี้ครับ เริ่มจากสังเกตลักษณะอาการ วิเคราะห์ดิน และวิเคราะห์เนื้อเยื่อพืช จากนั้นหาแนวทางการจัดการปรับปรุงดิน เพื่อเพิ่มธาตุอาหารแก่พืช การเพิ่มธาตุอาหารพืชในดินทำได้โดยการใส่ปุ๋ย ซึ่งเป็นวัสดุหรือสารที่มีธาตุอาหารของพืชเป็นองค์ประกอบ หรือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่วยสร้างธาตุอาหารให้แก่พืช การใส่ปุ๋ยนอกจากเป็นการเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดินแล้ว ยังช่วยในการปรับปรุงดินให้พืชสามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้ดีขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับธาตุอาหารที่ เรานะคะ สำหรับธาตุอาหารที่พืชต้องการนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูนำเสนอไปด้วยกันทั้งหมดกี่ธาตุเอ่ย ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แคลเซียม และแมกนีเซียมนะคะ หลังจากนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดของเราให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย